มาบุกเฮือนน้องปะตังอีกแล้ว นำมาเนาะมื้อนี้
มา
นี่น้องปะตังเนาะกำลังสีเสริมสวยตัดเล็บ เสริมสวยก่อน แต่งหน้าเพื่อลิ้น TikTok เนาะโอ้บ่เคยเห็นน้องปะตังแต่งหน้าจักเทื่อ เทื่อได้ก็เห็นแบบนี้ตลอด
อืมใครก็บ่ใครแต่งปานใด
แต่ว่าจะแต่งเฉพาะอยากถ่ายคลิปอยากให้งามๆอยากให้มีคิ้วเข้มๆก็เลยแต่งแซ่บกันทุกคน แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ อันนี้เด้แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ นี่ อันนี้เป็นเส้นทางที่บ่เคยมาจากเทื่อเลยเด้วันนี้น่ะ เป็นเส้นทางน้อยๆโอ้ เขาล้อมหัวใส่นอเข้าเนาะ นอบักหลายๆ อัดใส่เลย โอ้มีห้วยอันนึงอยู่นี่ อันนี้แม่น ทางลงจากเฮือนน้องดวงจันทร์เนาะพี่น้อง ไปห้าเนาะเฮือนน้องปะตัง ย่างทางลัดอยู่นี่เลย โอ้แต่เก่าวันนี้เป็น น้ำน้ำก๊อกเนาะ เป็นทางลัดอยู่นี่ ย่างพาบานมาเลย ถ้าอนาคตเข้าล้อมหัวนี้ไปบ่ได้แมันบ่บ่นี้นะ ต้องได้ย่างออมไปทางใหญ่เนาะ
เราดาวนึงบล็อกค่อยแล้วค่อยว่าค่อยเว้าแล้วเป็นเราว่าเป็นหยังเราบล็อกค่อย เราบล็อกเป็นเราก็บล็อกค่อยแล้ว
ไปเฮือนน้องปะติ้งก่อน มีแต่เด็กน้อยเนาะลิ้นน้ำเหล่าอยู่หั่นน่ะ เหล่ากับเด็กน้อยเด้เนาะ
เรา เราคือกันเลย
มาบุกเฮือนน้องปะตังอีกแล้ว นำมาเนาะมื้อนี้
อืม
ปกติช่วงนี้ยามฝนมีน้ำเนาะ
อืม
ถ้ายามแล้งเนี่ยโอ้โห อุกใจเลยเฮือนน้องปะตังบ่มีน้ำ ซักเสื้อผ้าก็ได้หอบไปซักอยู่ลุ่มเนาะคือตอนนั้นเคยมาถ่ายเทื่อนึง โอ้ ปะตังอ้อยเจ้านี่ คือน่าแซ่บแท้มีแต่อันใหญ่ๆ
ไม่งั้นไม่ค่อยทำดีอืม
เออมีแต่อันใหญ่ๆเบิ่งพี่น้อง โอ้โห
เนี่ย
จับก็บ่จด
ไม่ได้ตัวหรอก
แล้วก็แกะใบออกแล้วน่าแซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บ เจ้าสิไปปิดน้ำมา สิไปปิดน้ำบ่ โอเค ไปปิดน้ำแล้วไปเจอกันอยู่หั่นเด้อ แยกย้ายกันก่อนเนาะน้องสิไปหมอดน้ำ พู้น อยู่บ่อนที่น้องเคยซักเสื้อผ้าตอนนั้นเนาะ โอ้เมื่อกี้บ่แม่นสุดดีนะ อยู่อยู่เฮือนแต่งตัวบักงามๆบัดออกไปนอกแล้ว <laughs> คือไปให้นี่น้องปะตังนี่
สบายเนาะ
เย็นโอ้ขึ้นมาถึงต้นไม้แม่บักเย็นเย็น
มีต้นไม้ด้วยเนาะ
นี่น้องปะตังเนาะกำลังสิ เสริมสวยตัดเล็บ เสริมสวยก่อน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิหมดสองโลนี่เบิ่งแต่มีดนี่
อืม
<laughs> สับสับสับเอา ค่อยๆสับ อืม แล้วก็เอาไปล้างเนาะส่วนน้องพระจันทร์ก็ล้างผัก เอา นำเข้าอยู่นอกพุ่นติน้องพระจันทร์ไปล้างอยู่นอกพุ่นไปเฮ็ดอยู่นอกก็ได้ ไปหานำเนาะ ตัดภาพมาเนาะ <laughs> สู้ๆเด้อพระตังเด้อ เพื่อน้องๆเห็นบ่น้องบักหลายๆยืนอยู่นอกนะ เอื้อยเอื้อยใหญ่ต้องเฮ็ดเพื่อน้องได้
อืม
จะเป็นลูกสาวกกได้เนาะเจ้าน่ะ
อืม
เป็นเอื้อยใหญ่เลย จักหน่อยเฮ็ดแล้วแล้วมีดเข้า <laughs> หักแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วมีดเข้าหักแล้ว อยู่เรือนน้องป้าติ๊งเนาะแต่ว่าน้องป้าติ๊งบ่อยู่อยู่แต่น้องสาวน้องสาวป้าใจ แม่นบ่เราชื่อป้าใจบ่เราบอกว่าเราชื่อป้าใจ
อืม
แล้วน้องสาวเจ้าชื่อซัวเนาะ
อืม
แล้วเจ้าเลยชื่อยั่ว จะมีหลายชื่อโพด ป้าตังม่วนแล้วเนาะเอิ้นป้าตังหั้นแหละเนาะ
อืม
เป็นคนงามเนาะสนะ
ได้ไปยังมาก
ได้ค่อยแห่งมากกว่าสันเอิญคนงาม เย้ ในที่สุด
ก็แล้วแล้ว
เนาะคิดว่าจิบบ่แล้ว
แม่น พอมีเอ้ยฟังช่วยเด้
คนละไม้คนละมือเนาะ นี่เลยฟ้าร์มเบาสวย <laughs> บ่แม่นเฮ็ดสวยเบาสวยเฮ็ดช่วยกันหั่นแหละเนาะพี่น้อง แล้วแล้วได้กินแล้วบัดนี้แซ่บๆระวังได้ปะตังเจ้าคือเฮ็ดเป็นตาย้านแท้ ไปแล้วหมด เชฟมิชลินเฮา
เชฟกระทะเหล็ก
แม่แม่ดีค่ะอ้าวเนาะ ไปก็บ่เอา
<laughs> เบิ่งมือน้องปะตัง พี่น้องจากการใส่มีดสับ ใส่มีดสับตีนไก่เนาะบ่มีผ่าบ่มีอันมีดใหญ่หั้นนะ ใส่มีดบางธรรมดา เฮ็ดแล้ว
โอ้คนอยู่เฮือนไอ้เนี่ยไอ้มาปลุกเฮือนใส่อะไร
อ่าเบิ่ง เนี่ย
ว่าเขาอยู่เฮือนไอ้ไอ้เสียไม้มาใกล้ใกล้เฮ็ดเป็นเฮือนต้นไม้เฮ็ดเป็นศาลานะ นั่งเล่นอยู่ต้นไม้
Đúng rồi, nó em là phải đứng nói cái chỗ ấy.
เออ
Để để lúc này bao bao qua.
เราว่าอย่าง
ระวังมีเรื่องก่อนม
มีขี้ไก่
ี พ่อแม่
<laughs> มีต้อมีแตนติ
เออมวยมวยต้งกัง มวยต้งกัง
<laughs> ลงมาแม่ยังยังบ่ต้องกังบ่ต้องกังอยู่นี่
นี่ไหนมวยต้งกัง
ลงมา แต่เราตี้น้องปะตัง ปวดเราตี้ ปวดเราปรุงรสชาติ ระวังหอนได้ โอ้นี่ หอมแล้ว อืมกินออกมาแล้ว น้องดวงจันทร์นั่งเฝ้าอยู่นี่บ่หอมแต่ว่าบ่หิวเขาวอ่ะ <laughs> กินบักหอมๆนี่นะ
เนาะ
เออ น
อี่ร่อยมาก
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
<laughs> ยังบ่ได้กินอร่อยมากว่าซั่น ยังบ่ทันได้ซีมเลย แต่ว่ามันหอมเนาะ
อืม
หอมขนาดเลย
นี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เลยเด้อพี่น้องว่าซั่นเอ้า นี่เลยเด้อพี่น้องนี่แม่ครัวเด้อนี่ แต่งหน้าเพื่อลิ้น TikTok เนาะโอ้บ่เคยเห็นน้องปะตังแต่งหน้าจักเทื่อ เทื่อได้ก็เห็นแบบนี้ตลอด
อืมข้อยก็บ่ค่อยแต่งปานใด
แต่ว่าจะแต่งเฉพาะอยากถ่ายคลิปอยากให้งามๆอยากให้มีคิ้วเข้มๆก็เลยแต่งแต่งมาแล้วแล้วถ่ายแล้วแล้วลบทิ่ม
อืม อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตปกติ
อืม
ถ้าให้เจ้าแต่งหน้าอยู่หมดมื้อเราจะบ่เคยเฮ็ด
อืม ข้อยบ่แต่งขนาดนั้น
เฮ็ดบ่ได้
หรือหรือว่าข้อยแต่งจักหน่อยมีคนว่าข้อยก็ไปลึบแล้ว
ฮะแต่งหน้าแล้วมีคนมาแล้วไปลืบ
<laughs> อืม
แสดงว่าแต่งหน้าเราบ่มั่นใจ
อืมข้อยก็เลยลึบ
บ่แต่งหน้าเรามั่นใจกว่า
แล้วว่าแต่งหน้าคือข้อยอายนะ
แต่งหน้าแล้วค่อยอายว่าซั่นโอ้แต่งหน้าแล้วอายเนาะบ่กล้าอ้าวแล้วปีใหม่เด้เจ้าใส่ชุดม้งเจ้าบ่แต่ง
อืมข้อยก็แต่งข้อยอืมข้อยก็แต่งได้แหละแต่ข้อยก็บ่ค่อยแต่งข้อยก็แนวนี้
ติดขนตาใส่คอนแทคเลนส์
อืมแล้วก็เต็มคิ้วหน่อยหนึ่ง
แต้มคิ้วหน่อยหนึ่ง
อืมแล้วคันเราไปกินเจียงด้วยบางส่วนหลายข้อยจะไปให้เขาแต่งให้
อ๋อ
แล้วข้อยก็
จะไปแต่งอยู่ฮ้านเอาเพราะว่าไปไกลแล้วบ่มั่นใจฝีมือตัวเอง
อืม <laughs> นั่นแหละ
ยอมเสียเงินเนาะยอมเสียเงินเพื่อ
ตอนนั้นข้อยไปโรงพยาบาลแท้เขาแต่งก็บ่งามปานใดแล้วข้อยก็เอออยากได้
<laughs> เขาแต่งก็บ่งาม เขาแต่งเข้มโพดว่าเอื้อยว่าน่ะฮ้านแต่งหน้าน่ะ
แบบว่าเขาตั้งแต่งบ่งามแล้วจะยัง
เป็นญ้อนมือใหม่ว่ะ
อืมบางเทื่อก็มือใหม่บางเทื่อเขาก็แบบว่าราคาก็แสนปลายซี้นะ
เขาก็เลยเฮ็ด
อืม
พอให้มันแล้วไปเนาะ
อืมคันข้อยมีรถอะข้อยไปแต่งอยู่แบบว่านอกหั้นน่ะแต่ว่าบ่มีรถข้อยก็เลยเข้าไปแต่งอยู่ในบุญเขาอันนั้นน่ะอยู่ในที่เขากินเจียงหั้นแหละ
อาๆ อ๋อแต่งอยู่ในบุญหั้นเลยบ่อนกินเจียงเขารับแต่งหน้าติอยู่ในงานหั้นน่ะ
อืม อืมเขารับได้แต่ว่าคนหลายหลาย
เออ
เขาก็แต่งบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่า
แสดงแสดงว่าคนหลายแล้วเขาแต่งฟ้าวแต่งพอให้มันแล้วไปแล้วรับแต่งให้คนอื่น
เออ อืม
เพราะว่าเขาไปเช่าที่นั้นแล้วเดะเนาะเขาเช่าหั้นแล้วเขาก็เลยเฮ็ดให้มันคุ้ม
อืม
ให้มันได้ค่าเช่าคืนให้มันได้กำไรหลายที่สุดเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันได้แต่งหลายที่สุดเดะ
อืม
แล้วจึงได้เงินหลาย
คนหลายหลายมีแต่มีแต่ร้านเดียวที่เขาแต่งน่ะแล้วร้าน
บ่แม่นว่าแต่งแล้วแล้วจนค่ำแล้วติ <laughs> คนแต่งนำหลังบ่ได้ลิ้นแล้วติ
แบบว่า คนก็หลายหลาย
เขาเขาเขารับแต่งหมดมือเลยว่ะ
ตอนช่วยเขายังไปแต่ง อืมหมดมือเลย
อืมแสดง
แล้วเขาก็เซาเครื่องนุ่งเด้
แสดงว่าถ้าว่าอันแต่งเราแต่งอยู่เรือนไปเองตอนเช้าแล้วช่วยมาแปลงเราออกมื้อนี้เราไปให้เขาแต่งอีกเนาะ
อืมหรือเราหรือว่าเราแต่งมาแล้วเรายังแต่คิ้วเขาก็เอ่อแต่งให้เรา
อืม เขาแต้มคิ้วให้เราแล้วก็ไล่ตามนั้น
อืม อืม
แต้มคิ้วนี้เขาเอาจักพันรู้อยู่บ่
บ่รู้ข้อยก็เห็นเขาอั่นมาเด้ข้อยบ่รู้อันนั้นเด้
บ่รู้ ติดขนตาปลอมนี่ก็ติดเนาะ สมมุติเราแต่งหน้าหมดแล้วเราบ่มีขนตาปลอมหรือว่าเราติดบ่งามแล้วเราไปให้เขาติดให้เราเนาะ
อืม เขาก็ไม่มีราคานั่นแหละ
ก็ไล่ตามนั้นเนาะ เอามายังใส่มายังแด่แสดงว่าเจ้านี้ให้เขาเฮ็ดหมดหน้าเลย
อืม
เท่าใดเจ้าเฮ็ดหมดหน้านี่
แสนไปแบบแบบว่ามันก็บ่ค่อยงามปานใดเดะ
แบบเขาก็บ่รู้แหละเขาก็แต่ง
เขาก็ไล่ติไล่ว่าใส่อันนั้นอันนี้ใส่ขนตาปลอมใส่
อืมเขาบ่ได้ไล่เขาแต่งหมดแล้วเขาก็แล้วเขาก็กำหนดราคาว่าส่ำนี้ส่ำนี้
อืม
แล้วเขาบ่ได้ไล่
ก็คือแต่งหน้าหมดใบหน้าแสนห้าสิเนาะก็คือใส่แม่งก็ใส่ไปเลย
อืม อืม
<laughs> แล้วก็แต้มคิ้วสิบพันเขีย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 นเอาไว้สิบพัน <laughs> น้องน้องพ่อจันจะไปหับแต่งหน้าแม่ ปีใหม่นะไปอยู่โรงพยาบาลไปนั่งท่าแต่งให้เข้า
บ่ซ่า
บ่สร้างเฮ็ดเฮ็ดเป็นแต่ของตัวเองเนาะ
มันไปแต่งเหี้ย
เฮ็ดให้คนอื่นบ่ได้เนาะเฮ็ดได้แต่ของตัวเอง
คันอยู่นอกเราแต่งงาม
แต่งอยู่หานเสริมสวยทั่วไปอยู่ทางนอกหั้นน่ะเนาะ
อืม อืมแม่น
เพราะว่าแต่ว่ามันก็สิแพงแด่เนาะถ้าไปแต่งอยู่พู้น
อืม ก็แพงเพราะมันงามเดะอืม
มันงามถูกใจถึงสิแพงก็อย่าเนาะยอมจ่ายเนาะ
<laughs> อืมแม่น
แต่ดีดีกว่าจ่ายถูกๆแล้วมาแล้วบ่ถูกใจเนาะบ่กล้าฮอดถ่ายรูปนี่อู้อาย
ส่วนหลายพวกที่ไปแต่งอยู่ในบุญหั้นน่ะมีแต่คนที่เขา อ่ามาคือเรานะแบบว่าบ่ได้อยู่นานซี้นะ
อ๋อ คนต่างแขวง
อืมคนต่างแขวงซี้นะ
เพราะว่าคนอยู่ในหลวงพระบางนี่เขาน่าจะไปแต่งอยู่หานเนาะหรือว่า
อืมแต่งอยู่ร้าน
หรือว่าเขาจะแต่งเอาเองเนาะบางคนเขาแต่งเก่งเขาจะแต่งเอาเองเด้เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าน้องปะตังแต่งหน้าบ่ค่อยเก่งเนาะคือเอ้ยฟาร์มเด้อเอ้ยฟาร์มแต่งหน้าบ่เป็นเอ้ยฟาร์มก็เฮ็ดบ่เป็น บ่ช่างเฮ็ดเลยนะจักจับมายังมาใส่เอาตัวใดมาทาก่อนเฮ็ดแนวใดเขียนขีดแบบใดเฮ็ดบ่เป็นเลย
ข้อยเต็มคิวบ่เป็น
บางเทื่อเอ้ยไปดองเอ้ยยังบ่แต่งหน้า <laughs> เฮ็ดบ่เป็น จะ
คันเราแบบว่าเราแต่งบ่เป็นเราไปหน้าสดเรามั่นใจกว่า
อ่า เจ้านี่แต้มคิ้วบ่เป็นว่ะแต้มคิ้วบ่มั่นใจว่ะ
อืม
อันอื่นนี่พอได้เนาะแต่ว่าแต้มคิ้วนี่บ่มั่นใจที่สุดเลย
อืมข้อยเต็มบ่เป็นเลยฝั่งนี้ บ่ค่อยแต้มได้ฝั่งนี้แล้วแต้มฝั่งนี้บ่คือซี้นะ <laughs> มันก็
ข้างหนึ่งงามอีกข้างหนึ่งบ่งาม
ลืบตลอดตลอดตลอดเด้
ของไผก็เป็นคือกันหมดคิ้วน่ะ
เนาะ
เออคิ้วนี่ข้างหนึงนี่ตั้งงามเบิ่งจังได๋ก็งามขีดน้อยเดียวก็งาม ข้างหนึงนี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่คือกันนะบ่มีของไผคือกันเลย
มันก็
ขนาดคนเข้าไปสักคิ้วนะคิ้วยังคิ้วที่สักนะยังบ่คือกันมัน
อืม อืมข้อยก็เห็นอยู่
มันต่างบ่คือ
อืม
แซ่บบ่
ใหญ่ได้ว่ามันเออเนี่ยไม่จั่วเลยว่ะ ไม่จั่วหรอเว้ย เออเยอะครับ เอาต้องก็เลย
แซ่บกันทุกคน แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ อันนี้เด้แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ นี่เด้
แซ่บ
แซ่บเนาะ นี่เด้บ่แซ่บเลย
แซ่บ
แซ่บ อันนี้เด้
แซ่บ
แซ่บเนาะ นี่เด้แซ่บ <laughs> บ่ฮู้เลยว่าแซ่บมันยังเนาะเว้ามาฮอดโตโตก็เว้า แซ่บแต่ว่าเขายังบ่ทันสุกเนาะโอ้เสียดายเขาบ่ทันสุก
ไม่ใช่
โอ้เหียซ้ำ เฮ็ดทรงผมคือกันแท้แซ่บกันทุกคน มีแต่อันแซ่บๆ กลืนน้ำลายแล้วเอ่ยเห็นพวกเจ้ากินนี่นะอยากเด้กินน้ำก็ได้อยู่ว่ะกินน้ำได้บ่กินได้บ่เอ้ยกินน้ำได้บ่ได้ได้เนาะโอ้เอ้ยกินน้ำเด้อสนะเด้อได้ปะได้เนาะเอ้ยอยากแล้วกินน้ำเนาะอืมคือมาแซ่บแท้วะอืมอืมแซ่บมาเด้อมาเด้อกินข้าวสวย กับน้องซัวเนาะซัวเล่าน้องป้าใจน้องป้าตังน้องดวงน้องดวงจันทร์น้องยั่ว
น้องยัว ยัวเล่า
ข้อยเปลี่ยนชื่อแล้ว
<laughs> บ่ป้าตังเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนงาม
อืม
ชื่อที่ป้าตังทึกใจที่สุดแม่นคนงามเนาะป้าตังเนาะจะว่าทึกใจเด้อเนาะมีหลายชื่อแต่ว่าชื่อที่ทึกใจที่สุดแม่นน้องคนงาม
แม่น อืม
อืม
<laughs> ได้ชื่อใหม่อีกแล้วป้าตังว่ะ
ข้อยได้ตังซื้อหาซื้อ
ถ้าเอาชื่อคนงามเข้ามานี่ได้สี่ชื่อเนาะ
อืม
มีชื่ออะไรอีกชื่อ
ชื่อป้าตังชื่อตังเล่าชื่อยัวเล่า
สัวเล่า
แล้วก็เอาเงิน
ชื่อคนงาม
เออข้อยซื้อทอมมี่ได้ตอนนั้นข้อยหาเกิดอะ
ชื่อหยังก็ทุบมี
ทอมี
ท่อมี
อืม
ทอมี
อืม
ซื้อตอนนั้นข้อยหาเกิดเข้าตังใหม่ๆตังใหม่
ได้ห้าชื่อแล้วคือบ่ให้น้องเปลี่ยนชื่อได้ซะนะ <laughs> น้องเรามีแต่ชื่อเดียว
แบบบ่บ่สบายเป็นไข้เป็นหนาวแล้วเปลี่ยนบ่
อืมข้อยบ่เป็นหยังเลยจ้ะ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่บ่
อืม
เป็นหยังคือเปลี่ยนชื่อใหม่
อือฮึ
พ่อแม่เปลี่ยนให้บ่
แม่ อืม
เอิ้นแนวได้ก็คือบ่คักในใจเนาะลูกคนแรกเด้เอิ้นจังได้ก็เอิ้นน่ะ